ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโหมดรีวิวของนะคะ ตัวนี้คือ
ไฟได้สองระดับ
พัดลมค่ะ
ไฟได้สองระดับ
พัดลมนะคะ อันนี้จะเป็นพัดลมแบบชาร์จนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นไฟด้วยนะคะ แล้วก็คว่ำหัวได้ อันนี้เป็นพัดลมของเต็นท์
สี่สิบห้าองศา
เขาเรียกว่าเป็นพัดลมของเต็นท์ เต็นท์พวกเหมือนเวลาเต็นท์ขายของอะค่ะ สามารถที่จะห้อยอย่างนี้ได้ เอาห้อยสิ ตัวนี้เห็นไหมคะว่ามันชาร์จไฟฟ้าห้อยค่ะ
บนบนบน
ห้อย ห้อยให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ ห้อยค่ะ ห้อย ปรับได้ด้วยนะคะ ปรับอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เอากดเปิดพัดลมหน่อยค่ะ กดเปิดพัดลมหน่อยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ต้องใช้ไฟ อันนี้ค่ะ ห้อยอยู่กลางเต็นท์ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้กำลังลมนะคะ ได้ไฟ ได้ไฟด้วยนะคะ เลิศเนอะ
ค่ะ
มันเป็นนวัตกรรมใหม่ไหม ไม่ใช่ <laughs> นวัตกรรมเก่าแล้วนะคะ แต่ว่างานดีอยู่นะคะ แล้วก็เย็นแล้วก็ราคาไม่ไม่แรงนะคะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะคะคุณแอร์
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ มีสีเทานะคะ เห็นไหม ดูดีนะ วางเฉยๆก็ดูดี มีสกุลลุนชาตินะคะ แล้วก็ตัวนี้แถมไฟ แถมสายชาร์จนะคะ ที่เหมือนกับสายชาร์จของโทรศัพท์นะคะ อันนี้เอาไว้แบบเหมือนไปรอไปรอลูกเนาะ เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้อง
ลูกเรียนพิเศษ
รอลูกเรียนพิเศษ มีทั้งแฟน มีทั้ง แอล อี ดี นะคะ ไฟได้สองระดับด้วย ถูกมาก สั่งเป็นของขวัญวันเกิดให้กันก็ได้นะคะ เอ้ย ของขวัญวันปีใหม่ได้นะคะ แล้วก็ทุกตัวที่เราส่งนะคะ เรารับประกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ